สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซลก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูเกี่ยวกับทีมหน้าที่แก้ทางตัวของ โฮลี่เบอร์รี่ และโกโก้นะคะ มีคนน่ะหลายๆคนนะคะถามเซฟมาเกี่ยวกับการแก้ทางทีมนี้ แต่เซฟเนี่ยเพิ่งจะมีเวลาในการทำนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะค่ะ เดี๋ยวก็มาลองดูกันก่อนเลยเนาะว่าลำดับการ skill เป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับท็อปปิ้งและในส่วนของ combo ว่าเอ๊ะเรียง skill ยังไงดีนะคะท็อปปิ้งอยู่ช่วงท้ายคลิปนะคะ และส่วนทีมที่แพ้ทางเนี่ยทีมเซฟที่เพิ่งเซฟมาใหม่เนาะแล้วแพ้ทางทีมไหนบ้างนะคะ จะอยู่ในช่วงก่อนท้ายคลิปเหมือนกันค่ะ ก็ อย่าเพิ่ง skip ไปดูนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูเกี่ยวกับการ combo ก่อนเนาะแล้วทีมที่เซฟนำมา test ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ค่ะก็มาดูกันก่อนเลยนะ ทีมนี้นะคะเซฟก็จะใช้เป็นสมบัติเนี่ยเหมือนกับทีมจิ้งจอกที่เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ อ่านะคะ แต่ว่าในส่วนของน้องต๊อกนะคะเซฟนำเพิ่มเข้ามา จะเห็นนะคะการออก skill เนี่ยจะอยู่ในช่วงของกล้าหาญก่อนเนาะตามด้วยจิ้งจอกนะคะผ้าคลุมจะ buff ลงกล้าหาญและจิ้งจอกค่ะสองตัวนี้นะเพื่อให้กล้าหาญเนี่ยได้ไปกระแทกก่อนนะคะ ตามด้วยจิ้งจอกปา skill อย่างรวดเร็วนะเพื่อทำการดึงดูดเนาะค่ะจากนั้นนะคะจะเป็นลงอัลมอนด์ปาโซ่และต่อด้วยน้องต๊อก พอน้องต๊อก skill เสร็จก็คือต่อด้วยนางฟ้าทะเลทันทีนะคะทุกคนสามตัวนี้เนี่ยจะ skill ติดต่อกันมากๆนะเพื่อให้ยังอยู่ในจังหวะของดึงดูดนะคะของน้องจิ้งจอกนั่นเอง ข้อเสียค่ะ หากเจอทีมที่มีเคฟจะถูกขัด skill เนาะทำให้ปาโซ่ปุ๊บแล้วก็นางฟ้าทะเล skill ต่อทันทีนะคะ แล้วตัวมันก็มีข้อดีแล้วที่แบบเออได้ skill ต่อทันทีนะ แต่ว่าน้องต๊อกจะไม่ทันได้ buff และเราจะไม่ได้ heal จากต๊อกนะคะ คือถ้าน้องต๊อกได้แบบ heal ก่อนได้แบบปาปาต๊อกไปก่อนใช่ไหมแล้วเวลาแบบฝั่งนางฟ้าทะเลฆ่าได้เนี่ย มันก็จะได้แบบย้อนกลับให้ตัวเองแบบนี้นะคะ เห็นไหมพอฝั่งนู้นตายปุ๊บมันจะมีต๊อกอยู่บนหัวนะคะพอฝั่งนู้นตายต๊อกเนี่ยก็จะมาฟื้นฟูเนาะสมาชิกในทีมทุกคนเลยนะคะ แล้วฟื้นฟูเยอะมากๆทุกคน ค่ะ เทคนิคการใช้ท็อปปิ้งนะคะ ขออนุญาตเล่าคร่าวๆก่อนเนาะก็ทุกตัวเหมือนเดิมค่ะยกเว้นนางฟ้าทะเลกับตัวของต๊อกเนาะนางฟ้าทะเลนะคะ พยายามหาเป็นอัตราคริได้เยอะที่สุดค่ะ แต่เป็นท็อปปิ้งโจมตีเหมือนเดิมนะคะห้าเม็ด <coughs> พยายามมีอัตราครินะคะติดมาเนาะแล้วก็ส่วนของน้องต๊อกนะคะ ก็เซฟใช้เป็นพลังโจมตีห้าชิ้นไปเลย แล้วก็เน้นลดความเสียหายเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป อันนี้ค่อนข้างขอร้องเลยเพราะว่าหนึ่งค่ะต๊อกจะได้ช่วยยืนให้ได้จังหวะที่แบบเหลือสองตัวหรือตัวเดียวนะคะ สามารถ fight กับอีกทีมได้เนาะ เอาค่ะ ก็อันนี้นะคะมาลองดูกันของ ทีมนี้ อันนี้มันเสี่ยงตรงที่ว่าฝั่งนู้นมีเอ่อเพียวเวลาเนาะเพียวเวลาเนี่ยสามารถฮิวขึ้นมาได้อ่ะเดี๋ยวมาลองดูก่อน อ่ะไม่ต้องทำอะไรค่ะ ต๊อกตึงตึงตึงนะคะ แล้วจะเห็นนะว่านางฟ้าทะเลนะคะ skill ต่อทันทีนะทุกคน ถ้าเกิดโดนขัดจังหวะช่วงเมื่อกี้เนี่ย ก็คือจะทำให้ combo นะคะ พังได้แล้วก็เราเนี่ยไม่ทันได้ skill เนาะ แล้ว skill จะไม่แรงเท่าที่เราตั้งใจไว้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเซฟตะลุย arena แล้วแต้มลดค่อนข้างเยอะมากที่จริงถึง สองพันสี่ร้อย ตั้งสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ประมาณ สี่ห้า วันแล้วเนาะ แล้วก็เหมือนเซฟไป test ทีม ช่วงที่ไม่ค่อยว่างก็แบบ test ทีมบ้างปล่อยทีมให้แบบเออเป็น run ของมันไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้แต้มลดค่อนข้างเยอะนะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยทำไมแต้มแต้มเซฟลดนะ เออ แล้วด้วยความที่อยาก test ทีมใช่ไหมฉันก็ไป test ทีมใน rank เลย เออ แล้วแต้มมันก็ลดไง อืมนะคะกว่าจะได้ทีมนี้มาเนี่ย ก็ที่จริงได้มาช่วงประมาณสี่ สี่ถึงห้าวันแล้ว แล้วก็เราก็ไปเปลี่ยนเป็นทีมอื่น เพื่อแบบว่าลองดูว่า เอ้ย เผื่อทีมอื่นเนี่ยมันสามารถเล่นได้เผื่อใครที่แบบไม่อยากเล่นแบบลุงอัลมอนด์กับกล้าหาญอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพยายามไป test ทีมอื่น test ไป test มาก็ไม่ได้สักที สุดท้ายทีมที่ตีพวกแบบโฮลี่กับโกโก้ได้เนี่ย ก็จะเป็นทีมนี้ที่เซฟแบบลองเล่นมานะคะ ก็เลยจะต้องกลับมาเล่นทีมนี้เหมือนเดิมทุกคน แต่ถ้าทีมนี้นะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถึกมากๆเนี่ยก็เราค่อนข้างเสียเปรียบเลยนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ เห็นไหมที่เซฟบอกว่าทำไมเซฟถึงอยากให้ตัวของเอ่อน้องต๊อกหรือทุกๆตัวเนี่ยมีลดความเสียหายนะคะ เพื่อแบบจังหวะสองตัวสุดท้ายแบบเนี้ย มันได้สู้ได้เนาะ แล้วท็อปปิ้งเป็นท็อปปิ้งพลังโจมตีของน้องต๊อกนะคะ น้องก็จะมีพลังโจมตีเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมีในส่วนของลดความเสียหายจะได้ยืดอืดขึ้นด้วยเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอค่ะ อันนี้ขอร้องเลยนะคะ อืม มันจะหายากหน่อยนะทุกคน แต่แบบเออ เราจะไม่ fix อย่างอื่นนะคะ อ๋อ แล้วก็ผ้าคลุมนะคะ จะลงแค่ตัวของกล้าหาญและจิ้งจอกเท่านั้นนะคะ สองตัวนะคะ อันนี้ถือว่าดีที่สุดเท่าที่ เท่าที่ลองมาน่าจะเป็นสองตัวนี้โอเคที่สุดนะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวมาดูทีมนี้กันต่อนะคะ ก็จะเป็นทีมโกโก้นะที่แบบหลายๆคนจะเจอกันบ่อยนะคะ นี่ มันมีข้อดีเห็นไหมทุกคนจะเห็นนะคะ ว่าจังหวะที่แบบ skill ไปปึ้งนะคะ ต๊อกมันจะลอยเข้ามาฮิวเนี่ย แล้วมันต๊อกมันฮิวแรงมากๆเลยทุกคน บางรอบเจ๊ไปดูมาน้องฮิวสามล้านแม่เจ้า <laughs> แต่ว่าจังหวะสุดท้ายก็ระวังนะคะ เหมือนทีมไหนถ้าไม่มีแบบลดความเสียหายติดตัวพวกน้องต๊อกหรือน้องจิ้งจอกเนี่ย จังหวะสุดท้ายเมื่อกี้นะคะ โฮลี่บูลี่ฝั่งนู้นหรือตัวอ่านาฟ้าทะเลหรือราชีน้ำแข็งฝั่งนู้นเนี่ย จะ skill กลับมาที่เราเนี่ย เราอาจจะโดน skill หายไปได้นะคะ ถ้าเกิดแบบลดความเสียหายไม่ค่อยมีเนาะ มันก็จะยืนไม่ค่อยได้นะคะ อันนี้เซฟยังไม่ได้ปรับท็อปปิ้งของนางฟ้าทะเลให้เป็นอัตรา cri เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะ เออ แต่ปัจจุบันเนี่ยเซฟไปปรับนางฟ้าทะเลเป็น เอ่อ ท็อปปิ้งพลังโจมตีห้าชิ้นเนาะ จะอยู่ที่ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของ อัตราคริตอนนี้จะอยู่ที่ สิบสอง เปอร์เซรู้สึกว่ามันออกคริบ่อย มันติดคริบ่อยเวลาโจมตีอ่ะ มันก็เลยถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ลองหาท็อปปิ้งมาได้นะ ของนางฟ้าทะเลไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเยอะนะคะ มีลดความเสียหายมาก็ดีค่ะ แต่จะเน้นในส่วนของพลังโจมตีและอัตราคริเท่านั้นนะคะ เน้นให้ให้แบบ skill ติดคริทุกคน อ่า อันนี้นะคะ ค่อนข้างตึงแล้วเนาะ ฝั่งนู้นเหลือถึงสามตัวเลยนะคะทุกคน อ่า เห็นไหม จังหวะต็อกนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ทันได้ใช้ skill นะ ระวังโดนขัด skill ด้วยนะคะ อ่า ได้ฮิวกลับมาแล้วนะคะ นี่ เนื่องจากว่าสองตัวนี้ save ใส่ลดความเสียหายไปให้ด้วย แบบไม่ใช่ลดความเสียหายแบบนั้นนะ หมายถึงว่า เอ่อ ออฟลองเป็นลดความเสียหายนะคะ ทำให้สามารถยืนต่อได้ทุกคนเห็นไหม เออ มัน มันมีผลมากเลยนะคะ อ่า อันนี้เหลือตัวต่อตัวแล้ว เหมือนต้องจะได้ใช้ skill พอดีเลยนะคะ นี่ ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะว่ามันมีผลมากๆเลยนะคะ ในส่วนของออฟลองลดความเสียหายนะคะทุกคน อันนี้กล้าหาญก็ยังไม่หกสิบเลย <laughs> ฮิวเห็นไหมคะ ฮิวสอง สอง เอ็ม เลยนะทุกคน สองล้านเลยนะคะ ถือว่าฮิวค่อนข้างเยอะมากๆเลย อ่ะ มาดูทีมต่อนะคะ คือเราอะเล่นยังไงก็ได้ทุกคน พยายามอย่าให้เจอทีมที่มีเคฟนะคะ เพราะว่าเคฟมันเนื่องจากว่าออก skill ก่อนไม่พอนะคะ มันยังมี buff ลดความเสียหายให้สองตัว ซึ่งแบบมันก็จะ buff ให้ตัว damage อย่างเงี้ย เราก็จะตีไม่เข้านะคะ อ่ะ เห็นไหม ถ้าทีมของ summon ไม่ค่อยมีลดความเสียหายเท่าไหร่ก็จะจบได้จบง่ายแบบนี้นะคะทุกคน ฮะ เพราะว่าบางทีมเนี่ยเขาทำ summon มาเพื่อที่เอามี damage อ่ะพอยืนได้บ้างอย่างนี้นะคะ และถ้ายิ่งนางฟ้าทะเลเราติดพิษเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโจมตีฝั่งโน้นให้หายว้าไปในทีเดียวได้ นะคะ อีกอย่างหนึ่งทีม summon เมื่อกี้มันจะมีตัวที่ skill ตัวแรกก็คือจะเป็นแค่ปุ้มปุ้ยนะคะ นอกนั้นเนี่ยจะออก skill ช้ากว่าฝั่งเรานะคะ อ่ะ มาโฟกัสนะคะกันต่อนะคะ ในส่วนของทีมที่เป็นโกโก้และโฮลี่เบอร์รี่นะคะ นี่ ตายโลก นี่ค่ะ มันก็ยังไม่ถูกขัด skill นะคะ ในส่วนของโกโก้เวลามันหมุนมันก็เออมันเก้าอี้ <laughs> มันแก้วนะคะทุกคน แต่ทีมนี้สังเกตนะคะทุกคนว่าโกโก้ฝั่งนู้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างถึกมากเลยนะคะ เห็นไหมเราโจมตีไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเลือดยังแบบ ยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลยนะคะ ตัวโฮลี่เบอร์รี่ลดเยอะกว่าอีกอะนะคะ ก็ถึงได้บอกว่าถ้าทีมเรามันไม่ถึกพอนะคะ ก็มีสิทธิ์ค่ะที่จะเดี้ยงได้เหมือนกันนะคะ มากันในส่วนของทีมถัดไปกันดีกว่านะคะ ทีมถัดมานะคะ ก็เราเดาๆเนาะน่าจะเป็นทีมทวิสลี่นะคะ ตัวหน้าสุดจะเป็นหมาล่าหรือเคฟนะคะ มารอลุ้นกัน ถ้าเป็นเคฟเนี่ยเราอาจจะตีทวิสลี่ไม่เข้านะคะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค เป็นหมาล่าค่ะ ทีนี้เราสามารถทำการโจมตีได้วันฮิตเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาจริงๆทีมไหนก็ตามนะคะ พยายามเล่นให้ตัวละครเนี่ยมีลดความเสียหายติดมาด้วย มันจะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่พอสำหรับบางทีมนะคะ อาจจะเป็น ยี่สิบห้า เลย มัน มันก็คือหายากแหละทุกคน แต่ถ้าจะเล่นใน tier ที่สูงขึ้นนะคะ ก็อาจจะต้องลงทุนนะคะ ในการหาท็อปปิ้งหน่อยนะคะ อาจจะแบบเน้นการฟาร์มท็อปปิ้งนะคะ หรือหาชิ้นส่วนท็อปปิ้งมาช่วยแบบเออ ตีช่วยหาเนาะ ให้มันออกอัปเกรดท็อปปิ้งให้มันดีที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้ เอาตัวไม่พอแล้วนะคะ อ๋อ จะบอกทุกคนนะคะว่าตอนนี้เซฟ test นะคะ ใน rank ทุกๆอันที่เซฟ test มา ถ้าทุกคนดูจากแต้มที่ได้นะคะ ก็คือจะ test ใน rank ของ Master สาม ขึ้นไปนะคะ แล้วจะพยายาม test ในส่วนของทีมที่ว่าคะแนนเยอะกว่าเซฟ นะคะ อ่า อันนี้ก็จะยังเป็นคงเป็นโกโก้อยู่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม อ่า โกโก้เกือบจะตายแล้วนะคะ ยังมีต๊อกอยู่บนหัวนะ อ่า เห็นไหมคะ นี่ตีปุ๊บนะคะ ก็จะฮิวกลับมาทันที แล้วก็จังหวะระวังนะคะทุกคนคือบางทีเนี่ยนางฟ้าทะเลมันทำการขัด skill นะคะ ตัวของต๊อกได้ บางแมตช์ที่เซฟเจอมันโดนขัดจริงๆค่ะ แต่บางแมตช์ก็คือเราออกช้ากว่านะคะ ก็เลยไม่ค่อยโดนขัด จะบอกว่าได้แต้มค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ถ้าถ้าตีคนที่แรงสูงกว่าหรือว่าถ้วยมากกว่าเราให้ทุกคนนะคะ สังเกตก่อนเนาะก่อนตี มันจะคุ้มกว่าตีคนที่ถ้วยน้อยกว่าเรานะคะ นี่ ไปค่ะ นี่เห็นไหม ก็จะมีอีกทีมนึงให้เราได้ test กันดูนะคะ คือเซฟ test เรื่อยๆเลยอะ test เยอะมาก มันแบบ อ่ะ มันก็เสี่ยงเนาะถ้วยล้นนะคะ แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นสีสันอย่างหนึ่งเนาะสำหรับใครที่แบบเอออยากจะลองเล่นนะคะ และมีทีมหนึ่งค่ะ แปลกมากๆ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเซฟอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูไหมนะ เป็นทีมที่ใช้เป็นมะม่วงแวมไพร์ เออ แล้วปังมาก คือฉันแพ้แบบหนักมากอะ คือทีมนี้ค่อนข้างเก่งนะคะ สามารถเอามาตีพวกแบบฮิวเดี่ยวได้อะไรเงี้ย เออ แต่จะทำการลอง test ทีมนั้นดูเหมือนกัน ทีมนี้คือน่าสนใจมาก คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า เอ้ย เรา test มาเยอะ แล้วเราอยากให้สาธิตให้ดูว่า เอ้ย แบบนี้นะ แบบนี้ มันน่าจะแบบพอช่วยแก้ค้างหรือว่าการเล่นได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้เนี่ย เอ่อ เพดานของแต่ละ rank เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะคะ ตอนนี้คือมาสองก็คือน่าจะแต้มประมาณ สองพันห้าร้อย เลยอะทุกคน อืม อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูทีมนี้กันนะคะ ว่าเราจะชนะได้ไหม ดูทรงนะคะ ทีมนี้ตัวของราชินีมีสองอย่างค่ะ ไม่ถึกไปเลยก็จะ ตัวบางมากๆเลยนะคะ อ้าวมีเคฟแพ้แน่นอนค่ะ ไม่ต้องอะไรมากเลยทุกคนแพ้แน่นอนนะคะ ถ้ามีเคฟ เพราะว่าหนึ่งค่ะ เข้าใจนะ เพราะเราอ่ะเคยเล่นทีมทีมแบบราชินีน้ำแข็งกับตัวของนางฟ้าทะเลนะคะ แล้วมีเคฟอยู่ข้างหน้า คือด้วยความที่เราเข้าใจว่าตัวน้องบางใช่ไหม เราก็จะเล่นเอาเคฟมาเล่นนะคะ เพื่อจะทำให้ทีมเนี่ยได้หนายิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะ ก็เข้าสู่ในช่วงของทีมแพ้ทางนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ อันนี้เขาก็จะตั้งมาล่อเรานะคะ เห็นไหม เออ ใคร ใครก็ตามนะคะ ที่แบบอยากลองเล่นเนี่ย เอาทีมนี้มาตั้งรับได้นะคะ ทุกคน เออ ทีมนี้หลอกล่อได้ดีนะคะ เพราะหลายทีมเนี่ยอาจจะคิดว่า เอ้ย เป็นโฮลี่เบอรี่หรือเปล่านะคะ แต่ไม่ค่ะ เป็นเคฟ เราจะแพ้ทางเคฟมากๆเลยนะคะ ทีมนี้ เอาไปค่ะ เดี๋ยวเรา test ให้คนได้ดูกันเนาะว่า เอ้ย พอเราเจอเคฟเนี่ย เอ้ย มันแพ้ทางขนาดนั้นเลยเหรอ แพ้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาให้ดูกันเลย คือหนึ่งเคฟ ถ้าเคฟออกก่อน แพ้ทางแน่นอนค่ะ คือแบบรู้ต้นเกมก็คือรู้เลย เห็นไหมคะ อ่า นี่ค่ะ ปกติ อ๋อ นี่ไงทีมนี้ที่เซฟบอกเลยทุกคนว่าเป็นทีมที่แบบ ใช้ตัวของมะม่วงนะคะ แล้วก็แวมไพร์มากัดหลัง เห็นไหม แวมไพร์จะกัดหลังเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเคฟก็อ่ะ buff ไปนะฟ้าทะเลก็แบบ skill ไปนะคะ มะม่วงก็ช่วยเห็นไหม ช่วยเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ สิบเปอร์ก็ยังเพิ่มเนาะ นี่แล้วก็ มีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นแวมไพร์มากัด เนี่ยเดี๋ยวคอยดูทุกคน เดี๋ยวจะลองทำวิจัยทีมนี้ดูนะคะ น่าสนใจ น่าสนใจทีมนี้นะคะ เพราะว่าเป็นทีมที่แปลกแหละ ไม่มีใครคิดว่าจะเล่นแน่นอน แล้วฉันก็จะแก้ยังไงทีมนี้ ถ้าเจอทีมนี้ก็ต้องเอาเพียวเวลามาทุกคน เออ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูทีมที่มีเคฟกันต่อนะคะ ทีมนี้ อ่ะ เราเดาไม่ถูกว่ามีเคฟ แต่ว่าข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะคะ คือจะเล่นทีมนี้เนี่ย เพียวเวลาค่ะ เพียวเวลาเนี่ย มันจะมีโล่พลังชีวิตใช่ไหม เซฟว่าตรงนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะยาก ระดับหนึ่งเลยค่ะ ถ้าเกิดแบบนางเปิดโล่ปุ๊บ แล้วแบบแบบตีไม่วันฮิตอะทุกคน ตึงตึงตึงอ่ะ ตีไปค่ะ มันจะตีกลับมานะคะ จะรอดไหม คืนนี้ยังไม่มั่นใจเลยว่าจะรอดไหมทุกคน <laughs> นะคะ เหมือนจะไม่รอดนะครับ เออ นะคะ นี่นะคะ ก็อ๋อทีมนี้ไม่มีเคฟแต่ว่าจะเป็นสองฮิวแทนนะคะ ก็ ทีมนี้เราแพ้เพราะว่าท็อปปิ้งฝั่งนู้นถึกกว่านะทุกคนเขาอ่าแน่นกว่านะคะ นี่ ฮ่าฮ่าเห็นไหมเห็นไหมว่าแต่ละทีมเนี่ยมันก็จะมีทีมที่แพ้ทาง แล้วก็การที่อาจจะไม่เจอทีมแพ้ทาง แต่ว่าท็อปปิ้งเขาแน่นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็แพ้ได้เหมือนกัน ไหนนะคะ ทีมนี้ไปลองดูกันดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เขาปิดเนี่ยอาจจะเป็นเคฟก็เป็นได้นะทุกคนจะเคฟจะโกโก้เดี๋ยวมารอลุ้นกัน ฮ่าฮ่านะคะว่าเป็นเคฟแล้วเป็นไงคะเห็นไหมจังหวะโดนดีดมานะคะ เคฟดีดเราปุ๊บอ่ะ skill ต่อกันก็จริงค่ะ แต่ต็อกเนี่ยไม่ทันได้ skill ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีต็อกต็อกที่ลอยมาฮิวฝั่งเรานะคะ เห็นไหมเราก็จะเสียเปรียบทันทีเลยถ้าต็อกเราไม่แบบ skill ก่อน หรือว่าฝั่งนู้นเนี่ยหายไปแค่ตัวเดียวนะคะ มันก็เลยเป็นเงื่อนไขที่ว่าต็อกต้อง skill ก่อนนางฟ้าทะเลแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็นางฟ้าทะเลก็ปึ้งหายไปเลย อันนี้ test กับทีมทีมทีมแบบบนๆนะคะ แล้วก็จะเสียแต้มนิดเดียวทุกคนเออนะคะ ก็ใครจะลองเล่นเป็น โกโก้นะคะ หรือเคฟก็ได้แบบถ้าเราไปเจอแบบ เขาเรียกไง เราตั้งรับเองนะคะ ถ้าเกิดแบบเผื่อการไม่ให้ทีมนู้นทีมนี้ตี หรือว่าให้เขาเดายากยิ่งขึ้นนะคะ เราตั้งรับเป็นเคฟก็ได้เนาะหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็นางฟ้าทะเลกับราชินีถ้าเกิดมีนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรหรือจะตั้งทีมนี้ที่เซฟสาธิตทุกคนดูนะคะ เป็นทีมตั้งรับก็ได้ แล้วก็ปิดในส่วนของกล้าหาญกับลุงอมอนค่ะ อ่ะ ให้ทุกคนได้แบบเดา เอ้ย เป็นทีมแปลกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ให้เดากันไปนะคะ อ่ะ มาดูท็อปปิ้งแต่ละตัวกันดีกว่านะคะ ตัวของจิ้งจอกเนี่ยก็จะเป็น cool time นะคะ เน้น cool time ประมาณ สิบเจ็ดจุดสอง ขึ้นไป อ่ะค่ะ มีคนลองเป็น สิบหกจุดหก ดู แต่ว่าเซฟยังไม่เคยลองที่เห็นว่า สิบหกจุดหก ก็ได้เนาะ อ่ะ ก็ลอง ลอง ลอง test กันดู แต่เซฟ test ล่าสุดก็จะเป็น สิบเจ็ดจุดสอง นะคะ cool time ของจิ้งจอก ลงบ้านขอ cool time ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะ แล้วก็มีลดความเสียหายให้นางหน่อยเนาะ สักนิดก็ยังดีนะคะ นางฟ้าทะเลก็เน้นท็อปปิ้งนะคะ ที่มีอัตราคริกับพลังโจมตีเน้นสองอย่างนี้นะคะ กล้าหาญก็ เออ แล้วก็ จิ้งจอกกับกล้าหาญนะคะ ต้องมีความเร็วโจมตีนะคะ มากที่สุดในทีมสองตัวนี้นะ เพื่อที่จะได้ buff ภาคคุมลงไปนะคะ อ่ะ เพื่อนๆดูท็อปปิ้งทันกันไหมคะ เนี่ยถ้าเกิดดูไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวสามารถ ย้อนดูได้อีกครั้งหนึ่งเนาะหรือจะดูอันนี้ก็ได้นะคะเซฟพยายามแช่ให้แบบอยู่ที่หน้าเนี้ย <laughs> แช่วะแช่ให้อยู่หน้านี้นานที่สุดนะคะ นี่เน้นลดความเสียหายค่ะแล้วก็ในส่วนของความเร็วโจมตี อ่าแล้วก็น้องต๊อกนะคะจะเน้นเป็นลดความเสียหายและก็พลังโจมตีค่ะเซฟใส่เป็นพลังโจมตีห้าเม็ดเลยเนาะแล้วก็ลดความเสียหายเป็นออฟลองนะคะให้มันติดติดมาทุกคน cool time ไม่ซีถ้ามีก็ดี นะคะ เออนะคะนี่จิ้งจอกนะคะเห็นไหมลดความเสียหายกับ cool time นะคะและความเร็วโจมตีสูงสุดในทีม นะคะเพื่อจะทำการรายรับปั๊บผ้าคลุมนั่นเองค่ะ นางฟ้าทะเลนะคะเนี่ยถ้าทุกคนอัตราถ้าแบบพลังโจมตีสักห้าสิบแล้วอัตราครินะคะสิบเปอร์ขึ้นไปเนี่ยเซฟว่าน่าจะมีโอกาสติดคริได้มากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็น่าสนใจนะทุกคนอาจจะแบบปั้งเดียวหายนะคะได้มากกว่านี้นะคะ นี่แล้วก็ตบท้ายนะคะด้วยลุงอามอนนั่นเองค่ะ นะคะลุงอามอนของเราก็เป็น cool time ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะผิดพลาดประการใดนะคะเซฟต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสามารถแนะนำได้เลยนะคะเพื่อนๆก็ เอ่อคลิปที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายๆคนแนะนำมากเลยแล้วแบบว่าเอ้ยกล้าหาญถ้าได้ buff ผ้าคลุมเนี่ยจะออก skill ก่อนอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยเนาะเออเซฟก็เลยมาสังเกตนะถึงว่าเอ้ยออกดีจริงนะคะก็เลย เปลี่ยนนะคะจากเป็นได้รับ buff ผ้าคลุมเป็นนางฟ้าทะเลกับตัวของจิ้งจอกน้องกลายมาเป็นกล้าหาญและจิ้งจอกแทนนะคะเอ้ยทีมนี้ถือว่าเป๊ะมากต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาแนะนำเซฟด้วยเนาะและแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะคะได้แบบได้ทีมที่แบบมันดียิ่งขึ้นนะคะก็ ขอบคุณทุกการรับชมเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็มาเอ้ยมาดูหรือว่ามาแนะนำด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะจะเป็นคลิปอะไรนะคะก็รอติดตามกันได้เลยค่ะแต่ถ้างานเยอะเนี่ยเดี๋ยวเซฟจะโพสต์หน้าเพจก่อนนะว่าแบบเอ้ยวันนี้ไม่ได้อัพคลิปนะหรือว่างานเยอะนะคะอ่าแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ